ตับใจ
ตักทราย
จะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไร
แบ่งด้วยแบ่งแบ่งด้วย
ฮะ
ครับ เต็มแพทเลย
โอ้เต็มแพนเพิดเลย
นี่อันนี้อะไรนี่
จ้าแบ่งแบ่งจะดู
เออเต็มแพทเลยลูก
รถไหนป่ะ
บายบายป่ะบายบายเพื่อนๆป่ะ
ไม่คอ
นี่อะไรเนี่ย
อืม
นี่หนังสือ
อืม อืมก็จบอืมอัน
รถแมคโครโจ๊ก
ดูรถใหญ่อยู่
เขามาทำอะไรเนี่ย
กลับบ้านกัน
อันนี้ดูนี่แม่ถามหน่อยอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่จะอ่าน
<coughs> เรื่องอะไรลูก
พูดคนนี้
อืม
หนังสืออะไรม้าน้อยอะไร
อันนี้อะไรนี่
น้อยอะไรอยู่ที่น้อย
ตีน้อย ตีน้อยกับใครเนี่ย
พร้อมครับ
กับแม่
กับแม่ แม่บอกให้ไปอะไร
ให้อาบน้ำ
ไปอาบน้ำเพราะตัวอะไร
เราจะเหม็น
ตัวจะเหม็นโอ้แล้วตีน้อยไปอาบน้ำไหม
ดึง
ลิง ตีน้อยไปอาบน้ำไหม ไม่อาบ
ให้
แล้วตีน้อยทำอะไร
ให้ถือ
อ่านหนังสือ
อันนี้ยัง
ฮะ เนี่ย แม่บอกว่าไปอาบน้ำได้แล้ว ตีน้ำบอกว่าอะไรนะ ยังไม่อาบใช่ไหมฮะคันไหมไม่อาบน้ำคันไหมฮะคันไหม
กัน
คัน เอ๊ใครอาบน้ำเนี่ย
ตีน้อยอาบน้ำ
คณินน่ะ
ให้อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำทำไมคณินไม่อาบน้ำอ่ะ ฮะ
ตีน้อยอาบน้ำ
อาบน้ำอืมถือว่าอาบน้ำใครเนี่ย
บอกตีน้อย
พ่อใคร พ่อตีน้อยฮะตีน้อยอาบน้ำสะอาดหรือยัง หอมยัง ตัวหอมยัง
ปลูกต้นไม้นี่
ปลูก ปลูกต้นไม้
อันนี้มันมันมันแตะบอล
นี่อะไร เตะบอล จบแล้ว
มันอันน้ำ
อาบน้ำตัวหอม อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรเรื่อง
มองแบงนั่นนั่นเนี่ยรักมันจูนบอก
ของแปลกไหม เออ รักหนังสือปะอ่านไหม
อ่ะ
อ่าน
อันนี้ชอบอ่านหนังสือ
หนังสืออะไรเนี่ยเอ้าเปลี่ยนเล่มอีกแล้ว
ให้มันได้สิงโตนะ
นี่อะไรเนี่ย
แม่
แม่น แม่นอะไร
น้อย
แม่นน้อยผู้
หมุน ใจเย็น
ใจเย็นเออในป่า แห่งหนึ่งมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่อาศัยอยู่มากมายรวมทั้งเม่นน้อยผู้ร่าเริง วันหนึ่งที่อากาศร้อนจัดเม่นน้อยไปเล่นน้ำที่แม่น้ำกันเถอะเดี๋ยวใครชวนเจ้ากระรอกมาชวนเม่นถึงหน้าบ้าน
ยายากินแล้วก็เข้า
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วค่ะ เม่นน้อยไม่รอช้ารีบออกจากบ้านไปกับเพื่อนรักทันที
มารบกวนนะสองวัน
อากาศ อะไร ร้อนร้อน
มัน ร้อนจัด
ร้อนจัด เออ ได้เล่นน้ำเย็นคงดี ใช่ไหม นี่ตัวอะไรไปเล่นน้ำก่อนละ นี่อะไร
เป็ด
ตัวอะไร
เป็ด
เป็ดที่ไหนหรอกดูไหม กวาง
กวางเล่นน้ำ
กวางไปเล่นน้ำแล้วกวางเล่นน้ำเหมือนเป็ดเหรอลูก
กวางไปเล่นน้
<laughs> ไหนเม่นไหนเม่นเล่นโคลนไหม
มันแดงคน
เออเม่นเล่นโคลน
มันจะกินนี่
อะไรนะ
มันจะกินมันยังอะ
มันอย่างน่ะ ส้ม
อืมมันขม
มันขม
แกมันจุกคน
เออ
มันเลยจุกแก
ครับ มันประชุกจะนี่กินอะไรนี่ น้ำผึ้งเหรอ
อันนี้ใจหอมเป็นมันแต่ว่าที่หลังเตา
ครับ ขี่หลังเต่า เต่าขี่หลัง กวาง
กี่หางเต่า
มันจ้ะมัน
เม่น
เราที่หลังมัน
เออขี่หลังกวาง
ในเหม็นเหม็นตัวไหนเหม็นบิว
เม่นนี่
กินผลไม้
กินบลูเบอร์รี่
กินแอปเปิ้ล
บลูอะไรนะ บลูเบอร์รี่
แม่บอกไว้
เอาแม่ปลูกให้ กินอะไรนะบลูอะไรนะบลูเบอร์รี่ใช่ไหมบลูอะไรนะ เนี่ย
มันกินแอปเปิ้ลแม่บอกไว้
เออ กินแอปเปิลแม่ปอกให้ มันแบบใช่แอปเปิลรู้บลูเบอร์รี่บลูอะไรนะ
บูมดิ
เออบลูเบอร์รี่
แม่บอกบูมาดิมือ
เออบลูเบอร์รี่
ำอืม
แม่บอกไว้
เสียงได้นะเราอะ
เออ เรียนเสียงเรา
บู
อันนี้ผลไม้
ผลไม้ชื่อ บูอะไรนะพูดเต็มเต็มบูอะไรนะ
บู
บลูเบอร์รี่
บูมาดิ
เออบลูเบอร์รี่
แม่บอกผลไม้ไง
บลูเบอร์รี่นี่ผึ้งผึ้งไล่ต่อยเลยคันนี้
แม่เรื่องบุ้งใจ
อืม
ใจแม่นใจ
พึ่งมาละพึ่งแล้ว
แม่นละ
ทำไม
เออแม่นมาละ
ปอดสำลักน้ำลายเนี่ย
ฟังเขาเว่าลืมกินน้ำลาย
เออ มันจะอาปาก
แม่นละอะไรอยู่แม่น
เนี่ยเม่นวิ่งหนีเลย
ก็มาบ้า
อืมกลัวหมาป่า
ก็มาบ้านอนตะตันบุญละ
เออล่นไปปุ่นนะ
ตันตอกตองบุญละ
ค่ะ